การปรากฏตัวของราชวงศ์ไทยถูกวิาพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าเจ้าหญิงจะอายุน้อยและสวยงามเพียงใดลูกหลานของพวกเขาก็ยังคงสืบทอดจมูกที่เชิดและริมฝีปากหนากรมหลวงทีปังกร,กรก็เป็นเช่นนั้นเสียความงามของพระมารดาศีรัตไปแต่เนื่องจากมีลักษณะคล้ายรัชกาลที่สิบจึงได้รับความโปรดปรานและคาดหวังให้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดจากภาพถ่ายเปรียบเทียบหลายๆภาพ จะเห็นได้ว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทีปังกรงทรงพระเจริญเหมือนพระบิดามากทั้งยังแกะสลักจากแม่พิมพ์องค์เดียวกันด้วยซ้ำลูกชายคนที่สี่ในต่างประเทศสูญเสียมรดกของเขาเนื่องจากเลือดที่ไม่บริสุทธิ์แต่เจ้าชายทีปังกรกลับได้รับพรโดยปลอมตัวถึงแม้จะไม่หลอดแต่ก็ได้รับความโปรดปรานจากราชการที่สิท หลายคนเชื่อว่าตั้งแต่ทรงปรากฏพระองค์พระองค์เจ้าทีปังกรทรงมีพระลักษณะเหมือนรัชกาลที่สิบเมื่อยังทรงพระเยาวไม่น่าแปลกใจเลยที่พระองค์จะทรงเป็นที่โปรดปรานมากไม่ว่าจะเป็นสีหน้าหรือนิสยัยเพราะลูกก็คล้ายกันมากและความสัมพันธ์โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยดีนะแม้ว่าสีรัศมีจะมีความสวยงามอย่างน่าทึ่ง แต่ราชวงศ์ก็ไม่เคยได้รับการยอมรับจากราชวงศ์เพราะอดีตอันดำมืดของเธอก่อนแต่งงานและประสบการณ์ที่น่าอับอายของเธอในฐานะนักเต้นอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์แอนดูเชื่อว่าสีรัศมีีมแนวโน้มที่จะเอาชนะอดีตของเธอและกลายเป็นพระราชินีในอนาคตสมัยยังทรงพระเยาว์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีบุคลิกรล้าเริงและมักยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อหันหน้าไปทางกล้องแต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้วเมื่อไม่มีแม่และนางสนมอยู่ข้างๆพระบาทสมเด็จพระจุลจอมกล้าวเจ้าอยู่หัวก็ทรงเงียบและรู้สึกไม่มั่นคงแม้แต่น้อย ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์หลายคนเชื่อว่าปัจจุบันเจ้าฟ้าทีปังกรเป็นพระองค์แรกในการสืบราชสันตติวงศ์และมีสถานะเทียบเท่ากับมกุฎราชกุมารเหลือเพียงก้าวเดียวก่อนที่เขาจะสวมมงกุฎถ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาไม่ทรงเข้าแทรกแซงกรมพรททีป,ปังกรคงทรงครองอำนาจเมื่อถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา18พรรษา พูดได้คำเดียวว่าจิตใจคนโหดเยี่ยมตอนนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาเป็นเพียงคนเดียวในครอบครัวแน่นอนว่าพระองค์ต้องหาทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนพระโอรสให้ขึ้นสู่อำนาจท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดสีรัตน์ยังคงเป็นคู่แข่งของราชินีและสถานการณ์ก่อนที่เจ้าฟ้าทีปังกรจะยากลำบากมากขึ้น โชคดีที่รัชการที่สิบสเสด็จมาปกป้องทนต่อแรงกดดันจากทุกทิศทุกทางและเรียกเจ้าชายทีปังกรกลับประเทศพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่เพียงแต่ปกป้องเจ้าฟ้าทีปังกรเท่านั้นแต่ยังสร้างโอกาสในการพัฒนามากมายและมอบหมายงานทางการเมืองมากมายให้กับเจ้าฟ้าทีปังกรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชการที่สิบ ทรงมีวิสัยทัศน์และปรารถนาที่จะได้รับประสบการณ์เพิ่มเติมจากเจ้าฟ้าทีปังกรเพื่อจะได้ทรงแบกรับภารหน้าที่ในอนาคตดังนั้นตราบเท่าที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงสถิตยอยู่พระองค์เจ้าทีปังกรก็ไม่ทรงสูญเสียใดๆสืบราชสันต,ติวงศ์แน่นอนในอนาคตประเด็นสำคัญของปัญหาตอนนี้คือพระวรากายของพระราม ปัญหาด้านสุขภาพยังเกี่ยวข้องกับอนาคตของราชวงศ์อีกด้วยตราบใดที่พ่อของเขาปกป้องเขาเจ้าชายทีปังกรจะมีโอกาสชนะที่ดีกว่าในขณะที่สีรัฐมีคาดว่าจะได้รับอิสรภาพกลับคืนมาและยังกลายเป็นสมเด็จพระราชินีอีกด้วยสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างคงที่แม้สุธิดาจะเคยบอกเป็นในหลายครั้ง แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงยอมรับพระโอรสชาวสวิตท,ที่อายุน้อยที่สุดยิ่งสถานการณ์นี้ยืดเยื้อนานเท่าใดก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อสีรัตนิและลูกชายของเธอมากขึ้นเท่านั้นสำหรับคนไทยพวกเขายังหวังว่าจะได้เห็นแม่และเด็กผู้น่าสงสารกลับมาพบกันอีกครั้งเร็วๆนี้พระองค์สีรัตน์ใจบุญมากพระองค์เจ้าทีปังกรก็ใจดีด้วย คะแนนสนับสนุนคนไทยสูงมากจนทำให้สุธิดาวิตกกังวลถ้าเจ้าทีปังกรนั่งบนบัลลังก์มกุฎราชกุมารได้สีรัตมิกก็จะชนะโดยไม่ต้องต่อสู้และจะกลายเป็นพระราชินีอย่างไม่มีปัญหาแม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาจะเจริญรุ่งเรืองต่อหน้าพระองค์แต่ลูกหลานของพระองค์ก็ไม่สามารถสืบราชบัลลังก์ได้ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย มันเป็นเพียงความเจริญรุ่งเรืองจอมปลอมแม้ว่าในหลวงพระรามจะมีพระราชโอรสเจ็ดพระองค์แต่มีเพียงเจ้าทีปังกรเท่านั้นที่เป็นรัชทายาตองค์แรกและทรงเห็นคุณค่าของพระราชโอรสองค์นี้มากทัศนคติของคนไทยก็มุ่งมั่นมากเช่นกันเพราะพวกเขาสนับสนุนแม่ของสีรัตโดยเชื่อว่าพวกเขาเป็นราชวงศ์ที่ชอบด้วยกฎหมาย ปัจจุบันพระองค์เจ้าทีปังกรกำลังจะเข้ามาหาวิทยาลัยและศึกษาต,ต่อต่างประเทศเป็นเวลาอย่างน้อย4ปีตราบใดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงพระชนอยู่การสืบราชบัลลังก์ของเจ้าชายทีปังกรก็แน่นอนไม่มีใครสามารถมีอิทธิพลต่อการเลือกผู้สืบทอดได้ นับตั้งแต่ที่เจ้าฟ้าพัชรกิตยาพาประสบอุบัติเหตุมาตรการรักษาความปลอดภัยของราชวงศ์ไทยได้รับการปรับปรุงอย่างมากและเจ้าทีปังกรก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการปกป้องจากการจัดบุคลากรจะเห็นได้ว่าเจ้าชายน้อยคือบุคคลที่สำคัญที่สุดในดวงใจราชการที่10บดังนั้นสำหรับตำแหน่งมกุฎราชกุมารแล้วเจ้าชายทีปังกร ย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน